พบกันอีกครั้งกับช่อง
พบกันอีกครั้งกับช่อง
Blue Tiger วิทยุสื่อสารนะครับ
Blue Tiger วิทยุสื่อสารนะคะ
พบกับสาระดีๆเกี่ยวกับวิทยุสื่อสารของเรานะครับ
ค่ะ อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe
กด Subscribe พวกเราด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับ
ค่ะ วันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วนะคะ ของวันสงกรานต์ค่ะ
ครับผม
ก็ยังไงก็ให้ทุกคนนะคะ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะคะ
ครับผม บางท่านก็ เปิดพรุ่งนี้เปิดงาน
ค่ะ
นะครับ บางที่ก็อีกวันหนึ่งยังวันที่ 18 เปิดงานนะครับ
ค่ะ
แต่ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่กำลังเดินทางกลับ
ค่ะ
นะครับ พยายาม ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ง่วงก็เข้าปั๊ม
ค่ะ
นะครับ ล้างหน้าล้างตานะครับ
ค่ะ
และสำคัญเลยก็คือ
อย่าดื่ม
อย่าดื่มนะครับ
ก่อนที่จะขับนะคะ
ครับผมพยายามหาอะไรเย็นๆโปะหน้านะครับ อย่างผมเนี่ยบางทีไปต่างจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องหาผ้าเย็น
ค่ะ
ก็คือผ้าเย็นๆโปะหน้า แล้วก็พักสักแป๊บหนึ่ง
ให้ตาสว่าง ค่ะ
นะครับผมแล้วก็ทำให้เรามีความกระชุ่มกระชวยขึ้นมา แล้วก็ขับรถอย่างไม่ง่วงนะครับ
ค่ะ
บางท่านเล่นน้ำจนเพลินนะครับบางทีเล่นดึก
ค่ะ บางทีมันเพลีย นะคะ
เล่นดึกบางทีโอ้โหเล่นแค่
ค่ะ
2-3 ชั่วโมงเนี่ยอย่างผมอายุเยอะๆแล้วเนี่ยไปถือปืนวันนั้นไปเที่ยวกับลูกเนี่ย
<laughs> แค่วันเดียวนะคะ
ครับ ยกปืนฉีดน้ำยังเหนื่อยเลยครับ กลับมายังปวดแขนเลย
รุ่งขึ้นนี่ร่างพังเลยค่ะค่ะ
ครับผมมันไม่มีที่นั่งให้กับคนชราซะด้วยเราก็ต้องยืนกับลูกสัก
<laughs>
2-3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยโอ้โหมีอาการปวดเมื่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งอายุเยอะๆ
ค่ะ
อายุอานามเยอะๆหัวเข่าก็ไปเหมือนกันนะครับ
ค่ะโอเค งั้นเราก็มาเข้าเรื่องวิทยุสื่อสารกันดีกว่านะคะ
ครับ
วันนี้เราเอาตัวนี้มานำเสนอนะคะ เขาเรียกว่าเซฟเวอร์
เซเวอร์
นะคะ ค่ะ
เป็นเหมือนกับเป็นตัวจ่ายไฟ
ค่ะ
ที่ เขาเรียกว่าฉุกเฉินในรถ
ค่ะ
หรือบางท่านก็อาจจะเอาไปใช้กับเขาเรียกว่า power supply หรือ switching ที่มีรูเสียบที่จุดบุหรี่รถยนต์ตรงนี้
ค่ะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ลักษณะที่จะเป็นตัวที่จะเสียบเข้าไปใน
ครับผม ครับ
ที่เสียบบุหรี่
ที่จุดบุหรี่
ที่จุดบุหรี่ของในรถ
รถของรถยนต์นะครับ
นะคะ ค่ะ
อย่าง switching บางตัวก็สามารถที่จะมีรูตัวเนี้ย
ค่ะ
เราก็สามารถตัวเนี้ยไปเสียบเข้าไปได้เลย แล้วก็เอาแบตที่ทำเป็นรูปแบตเตอรี่พวกเนี้ยมาประกบหลัง
ค่ะ ค่ะ คือบางท่านเนี่ยจะเข้าใจว่าเป็นตัวที่ชาร์จเข้ากับแบต
ครับ
ของ วอในรถไม่ใช่ตัวชาร์จนะคะเพราะว่าตัวเนี้ยก็คือเห็นไหมคะ
ครับ ครับผม
ตัวกล่องเนี้ยก็จะเป็นตัวลักษณะเหมือนแบตเตอรี่เลย
ครับ ครับ
นะคะ ซึ่งก็จะมีสายตัวนี้ก็คือจะติดกับกล่องนี้นะคะ
ครับ
เราเวลาถ้าเกิดแบตหมดในขณะขับรถนะคะ
ครับ
เราต้องถอดแบตเดิมที่ใช้อยู่นะคะ แล้วก็เอาตัวนี้ที่เป็นลักษณะคล้ายกล่องแบตเสียบเข้าไปแทนนะคะ
ครับ
แล้วก็เอาสายนะคะ
ครับ
เสียบเข้าไปในช่องของที่จุดบุหรี่
ที่จุดบุหรี่ ครับผม
มันถึงจะทำให้ตัววอเราอ่ะมีไฟ
เปิดติด มีเปิดติดเปิดติดก็คือเปิดติดแล้วก็
นะคะค่ะ
ใช้เสาวิทยุทั่วไปหรือว่าเสาออกอากาศนอกรถก็ได้เหมือนกันเหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้มันใช้แทนแบตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ คือมันเหมือนเป็นตัวเลี้ยงไฟเฉยๆนะคะค่ะ
ชั่วคราวนะครับ ก็คือจริงๆอ่ะไม่ได้แนะนำให้ใช้ตลอดทางหรอกครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ตัวนี้ในรถแล้วเราเปิดวิทยุ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าเปิดแอร์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ใช้ไฟในรถแบตเตอรี่รถยนต์ เวลากดคีย์พูดเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะมีหน้าจอแบบกระพริบ เนื่องจากว่า
ค่ะ
ไฟบางทีมันบางคันรถบางคันไม่เสถียร
ค่ะ
เวลากดคีย์พูดเนี่ยมันอาจจะมีวูบๆบ้าง
มันจะทำให้มีผลกับเครื่องใช่ไหมคะ
ครับผมมันก็จะมีทำให้วัตต์เนี่ยมันออกน้อยนะครับแล้วก็ส่งได้ไม่ไกลเหมือนแบตเตอรี่
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือตัวเซฟเวอร์เนี่ยเป็นตัวที่เอาไว้ใช้ได้ชั่วคราว ชั่วครั้งชั่วคราว
ค่ะค่ะ
และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่มี คลิปหลังตัวเนี้ย
ค่ะ
จริงๆในชุดเซฟเวอร์เขาไม่ได้มีแถมไปให้ แต่ถ้าซื้อแบตเตอรี่มีนะครับ บางทีบางท่านมาทวงคลิปหลังมันไม่มีในชุดก็จะมีแค่นี้
คือที่มีคลิปหลัง
ครับผม
มีช่องสำหรับใส่คลิปหลังเนื่องจากว่าเขาก็เอากล่อง
ครับ กล่องแบตนี่แหละ
ที่สำหรับทำแบตเตอรี่จริงๆมาทำนะคะแต่ว่าตัวนี้มันไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอาไปหนีบไปเหน็บตัวเพราะว่าไม่มีใครถือเขาเรียกว่า
ครับ ครับ ครับ
power supply เดินไปใช้ในงานหรือว่าด้านนอกแน่นอนอยู่แล้วนะคะมันไม่จำเป็นจะต้องหนีบกับตัวนะคะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเอาไว้สำหรับแบตหมดฉุกเฉินจริงๆเวลาอยู่ในรถหรือว่าอยู่ในบ้านแล้วไม่มีแท่นชาร์จ
ครับ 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 ครับผม ครับ อือฮึ
นะคะก็ใช้กับpower supply ได้ค่ะ
ครับผมก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วสายพวกเนี้ยมัน จะให้มาเนี่ยเห็นสั้นๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันจะยืดได้ประมาณเมตรหนึ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็วางบริเวณรถข้างล่างได้ก็คือเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ ก็เวลา
มันไม่ได้ยาวมาก
สมมุติว่าเราจะใช้งานในรถนะคะก็พอเสียบกับช่องจุดบุหรี่แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ
ครับ
ดึงมาใช้งานได้นะคะแต่ก็คือภายในรถไม่ได้ไกลมากค่ะ
เคลื่อนไหวได้ ครับผม ครับไม่สามารถที่จะเหมือนกับ บางท่านเข้าใจว่าพอถอดตัวที่ชาร์จออกมาเนี่ยมันจะมีไฟเลี้ยงในนี้แล้วก็ใช้ได้เหมือนวอทั่วไปไม่ใช่นะครับ
ตัว จะไม่มีเลยค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
พอถอดที่จุดบุหรี่ออกปุ๊บมันก็ดับปั๊บ
ค่ะ
เพราะว่ามันแค่จ่ายไฟมาให้เลี้ยงตัวกล่องแบตแล้วก็ให้ขั้วแบตมันสัมผัสกับเครื่องแค่นั้นเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเซฟเวอร์เอาไว้ใช้ได้ชั่วคราวนะครับก็คือยืนยันว่ามันไม่ได้เหมือนกับ
ค่ะ
เวลาแบตเตอรี่
คือมันแตกต่างจากแบตเตอรี่ที่ใช้ปกติเลยค่ะ
ใช่ครับแบตเตอรี่มันจะใช้ได้เป็น10 ชั่วโมงแต่ตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ได้ชั่วคราวยี่ห้อบางยี่ห้อก็มีอย่าง
ค่ะ
Spender เนี่ยก็มีหลากหลายรุ่นนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น วิทยุยี่ห้อ Spender เนี่ยต้องสั่งพิเศษมา
ค่ะ
ทางร้านไม่ได้มีกล่องพวกนี้ทำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับอย่าง Spender เนี่ยบางทีเราต้องสั่งของแท้ของเขามานะครับราคาอาจจะต่างกับเซฟเวอร์ที่
ค่ะ กับที่
ตามตลาดทั่วไปนะครับเพราะว่า
ทั่วไปค่ะ
กล่องแบตบางกล่อง บริษัททั่วไป ร้านทั่วไปก็ทำได้ แต่อย่างยี่ห้อที่เป็นยี่ห้อ Spender เนี่ย บางรุ่นต้องสั่งจากศูนย์เท่านั้นนะครับ
ค่ะ
ก็คือศูนย์ของ
ค่ะ
TC Radio
ค่ะ
นะครับครับผม
ซึ่ง เราจะไม่ได้มีลงขายใน Shopee Lazada ทุกรุ่นนะคะ
ใช่ครับครับผม
รุ่นไหนที่มีลงเนี่ยก็คือสามารถสั่งซื้อได้เลยแต่ถ้าอันไหนไม่มีแล้วท่านอยากจะใช้รุ่นนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็โทรมาสอบถามค่ะ
add ไลน์มาก็ได้ ส่งรูปวิทยุมา
ค่ะ
สอบถามก็ได้นะครับ
ค่ะ
ผมก็จะให้คำแนะนำไปว่าตัวนี้ต้องใช้เวลาสั่งนะครับ วันหรือ
ค่ะ
2 วันแต่ไม่นานหรอกครับสมมุติว่าลูกค้า
ค่ะ
สั่งวันนี้ โอนตังมาวันนี้พรุ่งนี้ผมก็ส่งให้ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเรามีสินค้าจริง ๆ ถ้าไม่มีสินค้าก็วิ่งไปรับมาให้ได้
ค่ะ
นะครับ อย่างยี่ห้อ Spender เราก็มีเราก็สั่งจากผู้นำเข้าได้หมดนะครับผม
ค่ะ
อย่างบางตัวไม่ถ้าไม่มีกล่องแบตเลยเนี่ย ผมก็จะดูแล้วโอ้ตัวนี้มันไม่มีเขาไม่มีทำจริงๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยก็ลำบาก
อ่ะ เราก็จะแจ้งให้ทราบ
แล้วก็จะแจ้ง
ค่ะ
นะครับ อย่างบางตัวเนี่ยแบตเตอรี่ บางท่านจะซื้อแบตเตอรี่เพิ่มแบตเตอรี่ลูกค้าเหมือนกับมันไม่มีรุ่นนี้ขายแล้ว จำเป็นจะต้องส่งกล่องมาให้เราทำ
ค่ะ
นั่นแหละครับ ก็คือถึงจะทำได้ถึงจะใช้ได้
ค่ะ
ไม่งั้นก็คือหาซื้อแบตเตอรี่ใหม่ไม่ได้แล้วนะครับผม
ค่ะ สำคัญก็คือว่าถ้าท่านต้องการรุ่นไหนที่มันแปลกๆก็
ครับ
สามารถ add ไลน์มานะคะหรือโทรมาถามได้นะคะ
add ไลน์มาถาม กันก่อน ครับผม
เราก็จะมี ID LINE แล้วก็มีเบอร์โทรขึ้นไว้ให้
ครับผมนะครับ
นะคะ ก็ สามารถติดต่อได้ตลอดเวลานะคะบางทีกลางคืนอาจจะปิดเครื่องนะคะ
ครับ ครับ
ก็ทิ้งข้อความไว้ได้
ครับผมเดี๋ยวเช้าผมก็ตื่นมาตอบ
ค่ะ
ผมจะตื่นเช้าครับ
ค่ะ ค่ะ
ตี 4ตี 5ก็ตื่นแล้ว
ค่ะ
นะครับ ครับผม โอเค
โอเค
ครับผม
ถ้ายังไงถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ
กด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับครับผม
ค่ะ โอเควันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผม อย่าลืมนะครับคิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ครับ
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ